วิทยาลัยการอาชีพ2ได้รับโล่เกียรติคุณและนักเรียนได้รับเหรียญรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในโครงการสร้างสรรค์เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ วิทยาลัยการอาชีพ2โดยการนำของผู้อำนวยการนิพันธ์เมืองพระได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงการสร้างสรรค์เยาวชนคนรุ่นใหม่ในหลักสูตร ICT โดยมีครูวุฒิชัยคำมีสว่างครูปรเมศ BoOnSeRt เป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งผลปรากฏว่ามีนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ2รับรางวัลดังนี้ ได้รับเหรียญเงินได้แก่นางสาวสุมารินแก้วสุขนายก้องภพหงระไน ระดับเหรียญทองแดงได้แก่นางสาวหนึ่งฤทัยเมืองทิพย์นางสาวลลิตาใจยนและนางสาววิชยาดาเป่งสาย โดยได้เข้ารับรางวัลณสำนักคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ